แต่เนี้ยไปให้พี่เวอร์ดีกว่าพี่เวอร์ได้
กางร่มแต่งหน้าเหลือเชื่อ กินบุฟเฟ่ต์ดูดิ
ไปด้วย
สั่งหมูกระทะกินวันนี้ปะล่ะ
มันได้
ที่ไหนคือบุฟเฟ่ต์ที่นี่ที่ไหน
นั่งตรงนี้เลย
ที่นี่ที่ไหนก่อน ที่นี่ที่ไหนก่อน
ที่นี่คือ ที่นี่คือไร่องโดค่ะ
มีอะไรบ้างก่อนตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอแดดร้อนค่ะกับแมงหวี่แมงวัน
ทำอะไรครับ
ลงจากเอเวอเรสต์
โอ้โห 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 ลงจากเอเวอเรสต์ อุปกรณ์เยอะด้วย